สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องเก๋น้องเข้า
อ่าวันพรุ่งนี้นะคะจะเป็นวันที่น้องกายเปิดเทอมขึ้นชั้นอนุบาลสามแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อจริงๆเพื่อนๆหลายคนก็เปิดไปแล้วก็มีนะแต่ว่าโรงเรียนของกายเป็นไงครับกาย
ใช่ ใช่ เปิดช้านิดนุงนิดนุงค่ะ
อ๋อโอเคแล้ววันนี้จะทำอะไรกันคะ
วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปจัดกระเป๋านักเรียนน้องกายค่ะดูซิว่าน้องกายในกระเป๋านักเรียนเนี่ยต้องมีอะไรไปบ้างอ่ะ
ไปโรงเรียนนะคะ มีอะไรบ้างโอเค
เรามาเริ่มเราที่สองมัน
ก่อนอื่น
<laughs> อะไรจะเริ่มเหล่าที่สองกันเลยเหรอ่ะ
ก่อนอื่นนี่ค่ะกระเป๋านักเรียนน้องกาย
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนอ่า
เดี๋ยวเราจะมาลื้อก่อนว่า
บ้าง เออควรจะมีอะไรบ้างอ่ะ
เขามีอะไรในกระเป๋ากันบ้างของเทอมที่แล้ว
อ่าอ่า
ตั้งแต่ปิดเทอมมาก็โยนกระเป๋าไว้เลยค่ะ
โอ้โห เป็นคนที่ขยันมากค่ะเออพอเรียนเสร็จก็ทิ้งไว้อย่างนั้นเลยค่ะเออ
อ่า นะคะของน้องกายเนี่ยเขาก็จะมีนี่เลยสมุดที่เขาจะใช้ประจำสอง
อืม อืม อ๋
อันนี้ก็ด้วย
เล่ม
อ
เขาก็
หนูเอา
อ่ะเปลี่ยน
จะมี
โน้ต
ชั้นแล้วไม่ไม่เปลี่ยนสมุดเหรอคะ
หนูเอาโน้ตไปด้วยอ่ะ
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนแต่ว่าจะให้ดูว่ามันเป็นสมุด
หนูเอาโน้ตไปโรงเรียนด้วยอ่ะ
อ๋อโน้ตไปโรงเรียนด้วยอ่ะ
มันเป็นสมุดที่เขาต้องจดทำการบ้านมาทุกวันอะไรอย่างนี้
อ๋อแสดงว่าเล่มเล่มใหม่เอ้ยเทอมใหม่เราก็ต้องเอาไปกี่เล่ม
สองเล่มใหม่ค่ะนี่เลย
อ๋ออันนี้เล่มเก่าไม่เอาแล้วค่ะอ่ะ
ใช่เราก็เตรียมสองเล่มใหม่แล้วทีนี้ก็
อ่าโอเค ลายอะไรคะลายอะไรคะเนี่ย
ลายของดิสนีย์ค่ะ
เฮ้ยนี่มิกกี้เมาส์เหรอ
ซุม
ดิสนีย์ Baby
อ๋อ
ซุมซุม
ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูอีกทีนะคะเป็น
อืม
มันคือซุมซุ
ยังไงนะ
มันคือซุมซุม
ม
ซุมซุมคืออะไรคะซุมซุม
ไม่รู้สิเห็นเขาเรียก
ตุ๊กตาที่มันเป็นตัวนี่อ่ะ
อ๋อโอเคอ่ะแล้วไงคะอุ้ยมีสติกเกอร์ด้วยเหรอคะ
แล้วเราก็ต้อง ติดชื่ออันนี้สติกเกอร์เนี้ยพิเศษนะคะพี่ซานเบอร์รี่ให้มา
อ๋อพี่ซานซันเบอรี่ให้มา
พี่ซาน ใช่
ซานเบลลี่
ซันแบรี่ค่ะอ่าอ่าโอเค
ซานเบอรี่ซานเบอรี่ก็ติดเลยค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่ง
หืม
อ่าเอาแล้วก็แปะชื่อไปเหรอคะ
อีกอัน อีกอันหนึ่งเอาเต่าอันนี้
เอา เอาเต่าอันนี้เหรอเอาต้องเลือกมากด้วย
เออเต่านี้โอ้ต้องเลือกเลือกลายด้วยนะคะลายไม่สวยเอาไหมคะ
อ่า เราก็ติดเรียบร้อย
ไม่เอาอะฮะอ่ะเอาลายสวยอย่างเดียว
เสร็จแล้วอันนี้เสร็จแล้วและอันนี้ต่อไปอันนี้เป็นสมุดพกที่แจกกลับมาแล้วก็คืนคุณครูไปเหมือนเดิม
อ๋อ โอเค
อันนี้อะไรครับกายเยินมากเลย
อะไรคะ
ดลุน
ดรุณศึกษา
อรุณศึกษาใครเคยอ่านบ้างอืมเม้นบอกหน่อยสิ
น้องกายต้อง ฝึกอ่านทุกวันนะคะนี่เลยแล้วอันเนี้ยกายเอาไปทำไมอันนิทาน
อ่า โอเคค่ะ ชาวนากับงูเห่าอันนี้มีสอนในบทเรียนเหรอคะ
ไม่ใช่
อันนี้ไปอ่านเล่น
อันนี้เอาไปอ่านเล่นไม่ต้องเอาไปแล้วขึ้นอสามเป็นพี่โตแล้ว
อ๋อโอเค อ่าอ่าอ่าแล้วอะไรต่อคะ
อันนี้ก็จะเป็นคำศัพท์น่ารู้อนุบาลสอง
เอาสามไม่ให้
อ๋ออันนี้อนุบาลสองก็ข้ามไปแล้วค่ะเดี๋ยวไปเอาเล่มใหม่จากโรงเรียนค่ะ
ก็ไม่ต้องเอาไปแล้ว ใช่ แล้วก็อันนี้เป็นชีตเก่า
อ๋อนี่
เดี๋ยวเอาไปฝาก
ปิดเทอมมายังไงก็มาอย่างนั้นเลยโอ้เป็นเด็กที่ขยันมากค่ะอ่ะ
มาอย่างนั้น ฝากคุณครูไปคืนนะคะ
อ่ะไงต่อคะ
แล้วก็ข้างใน
ข้างในมีอะไรคะ
อันนี้อะไรเนี่ยเกตกาย
อะไรคะเนี่ย
อันนี้แกล้งพีช
ไอ้ของว่า
ฮะ
ฮะ
แกล้งพี่แกล้งเพื่อนหนู
กายจะเอา
เอาเอาของไปแกล้งเพื่อน
กาย
แล้วยังไม่สำเร็จเลยเหรอะคะ
เอาให้ใครนะ
ก็ไม่รู้
เอาไปให้พีท
พีช
แล้วเนี่ย
มันคือพีช
แล้วข้างในมันคืออะไรอ่ะ
มันคือกล่องเปล่ากับอัน
มันมีน้ำด้วยนะกึกๆเนี่ย
ไหนลองแกะดูสิ
ก็กายเอาแบนใส่ให้
เอาแบนเอาแบนใส่ให้เพื่อน
เอ๊ะ
อันนี้ก็คือ
เออ
เราเก็บตามนี้แล้วค่ะ ก็เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋า
อ่า อ่า
นะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัด
อันนี้ยังเอาไปเลยนะเนี่ยของของแกล้งเพื่อนเดี๋ยวไปตามไปแกล้งอสองแกล้งไม่ได้ไปตามไปแกล้งตอนอสามนะ
แล้ว
อ่ะ
ดอกดินสอ
เดี๋ยวเราจัดอุปกรณ์
อ่าแล้วก็ต้องเหลาดินสอนะคะออเกสช่วยน้องเหรอฮะ
อุปกรณ์การเรียนต่อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วทำไมคนนี้ไม่ต้องจัดกระเป๋าอ่ะ
คนนี้
เดี๋ยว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 ใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวให้เหลาอ่ะแล้วทำไมทำไมคนนี้ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องจัดกระเป๋าอ่ะ
คนนี้ ได้
ก็ยังไม่เปิดเทอม
อ่าโอเคอ่ะอันนี้เป็นกบเหลาดินสอนะคะเนี่ย
เดี๋ยว
มาจากไหนคะ
กบเหลาดินสอไฟฟ้าค่ะ
อ่าอันนี้มาจากไหนคะ
ใช้ได้
มาจากญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อต้องปักแรงๆเข้าไปค่ะอ่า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 
ไม่ต้องหมุน
จิ้มลงไป
อ่า
เกสอย่าจับค้างไว้สิ
อ่าปล่อยค่ะปล่อยปักปักไปลึกๆค่ะ
มันไม่ลึกอ่ะ
มา
อ่าอันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้ถ้าเป็นรุ่นนี้ต้องเอารุ่นที่มันมันมีหัวมาแล้วอย่างนี้ค่ะอ่ะปักเข้าไปค่ะอ่ะ
นี่นี่นี่
อัตโนมือหรืออัตโนมัติคะอ่ะปล่อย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 
กายค้างเลย
อ่าอ่าอ่าปล่อยปล่อยมันหมุนเองค่ะอ่าอ่า
เอาออกได้เปล่า
อ่ายังยังมันยังไม่เสร็จ
ทำไมมันแบบมีการแบบค้างค้างคาคาคะ
อืมถ่านมันไม่มันไม่ไม่ดีก็ไม่รู้นะ
สรุปมันดีหรือไม่ดี
อ่าลองปล่อยดูดิคะเป็นไงฮะ
ไม่ดีเลย
ไม่ดีเลยเหรอคะโอ
จริงเหร้อ
สวยอย่างเดียวค่ะอ่าหรือเดี๋ยวยังทำไม่เป็นอาจจะยังทำ
อันต้องแพงนะเนี่ย
อ๋อได้แล้ว
ไม่เป็น อ่า
อ๋อเนี่ย
อันนี้ได้แล้ว
กายอย่าจับ
จะจับจะแบบปล่อยมันหมุนมา
ต้องทำให้มันหักก่อน
ต้องทำให้หักก่อน
หมายถึงว่าหัวหักก่อนงี้เหรออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะอันนี้เป็นนวัตกรรมจากประเทศอะไรคะ
ดี
ญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อของญี่ปุ่นนะคะ
เป็นของซานริโอเลยนะ
อ่าอ่า
ริวริวแปะ
ไม่เห็นออกมาเลยแสดงว่าได้แล้ว
เดี๋ยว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 ใจเย็นดิ
อ้าว
ไม่เห็นได้เลย
อ้าวไม่ work เลยค่ะหรือว่าถ่านมันไม่ดีฮะไงก็ไม่รู้อ่ะช่างเถอะอ่ะมาต่อค่ะ
ติดวะ อันนี้มัน
การทดลอง ทดลองกบดูซิว่าซื้อมาแพงๆจะใช้งานได้ไหมนะอันนี้หม่าม้าลองวิธีแบบอะไรคะ
ลองจับใช่
จับไว้ใช่ไหมคะ
เพราะว่าข้างในมันแกนมันก็หมุนไง แล้วถ้ามันหมุนไปด้วยมันก็นี่ไง
อ๋ออย่างนี้เหรอคะแหลมเปียวแล้วค่ะอ่ะอ่ะโอเค
ต้องจับต้องจับไม่ให้ดินสอมันหมุนตาม
อ่าอ่าโอเคค่ะอ่ะ
มาม่าว่านะ
ช่วยเหลาค่ะอ่ะ
มาม่าใช้อย่างเงี้ย
อ่าช่วยกัน
สบายใจ
เดี๋ยวเจ๊เจ๊เหรอวันนี้
อ่าให้เจ๊เจ๊อ่ะตอนนี้เด็กแข่งกันเหลาค่ะเพราะว่าอยากเหลาไอ้เครื่องใหม่อ่ะจับไว้เกส
โอ้ยแล้วหนูยังไม่ได้เหล่าเครื่องไหนเลยอ่ะ
ไม่
เครื่องใหม่เดี๋ยวให้กายบ้างกายบ้างอ่ะค่อยๆ เออมาม่าทำได้ไหมคะ
ไม่ได้อ่ะ
ถ่านมันอ่อนแย่เลยเดี๋ยวป๊าจัดการให้ใหม่
คือมันก็พอแหลมนะป๊าป๊าแต่เจอแต่ว่าอันเนี้ยเป็นเครื่องที่มาม่าใช้ประจำอ่ะ
แต่มันไม่แหลมเปียวเนาะ อ๋อแหลมกว่าเยอะเลยอ่า
เครื่องที่หมุนเอง โอ้ไม่ทันใจเลย
เอออ่ะอ่ากายลองเหลาอ่ะช่วยกันเหลาไปก่อนนะคะอ่า
อ่า
ตัวเป็นไงฮะ
แรงมากได้แล้ว
อ๋อเมื่อกี้คืออะไรคะถ่านมันเป็นไงฮะถ่านมันเบาค่ะถ่านมันอ่อนๆเกินไปมันต้องอย่างนี้ค่ะโอ้อย่างกับเครื่องปั่นผลไม้เลยค่ะ
พานไว นี่
โอ้
โอ้เป็นไงคะ
จริงด้วยเมื่อกี้นี่
เอออ่าอ่าเมื่อกี้เราด่ามันผิดไปแล้วค่ะอ่ะอ่าตากายพืดๆมาเลยฮะ
ไร้เรี่ยวแรง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเป็นไงฮะ
เร็วเลยไหลออกมาเยอะเลยอ่ะ
โอ้โห
พอแล้ว
อ่าพอแล้วเอาลึกดึงออกมาค่ะแหลมไหม
เฮ้ยแหลมเลย
อ่ามาม้าตามมาม้าแล้วมาม้าเอานิ้วนิ้วแหย่เข้าไปครับมาม้า
ประมาณนิ้วอ้วนค่ะ ได้
ผัดกันนะ
โอ้เป็นไงฮะ
ตามมามาแล้วก็ตาหนูบ้าง
อะไรนะอ๋อผัดกันอ๋อทุกคนตอนนี้เป็นไงครับหมอมะแยกกันเหลาดินสออะเพราะเป็นตัวกบใหม่โอ้โห่
นี
โอเคดีจังเลยนะคะเนี่ย
เนี่ย
นี่นี่นะป๊าป๊าเอาถ่านขาดอย่างดีเลยนะเนี่ยของป๊าป๊าเนี่ยสำหรับกล้องเลยเนี่ยอ่ะนอกจากเหลาดินสอแล้วต้องทำอะไรอีกไหมคะ
นี่ค่ะ แล้วปล่อยเราดินสอให้เด็กๆไป
เอามาเราก่อนนะ
นี่
โอ้โหแถมอีกแล้ว
ตายแล้ว
ศึกการแย่งชิงกบเหลาดินสอผ่านไปฮะเหลาเสร็จแล้วค่ะอ่ะ
แย่ง อ่ะต่อไปนะคะน้องกายต้องพกนมสองกล่องไปโรงเรียนกายไปหยิบนมกล่องมาครับ
อ่ะ อ่ะนมกล่องนะฮะ
อ่า แล้วนี่ค่ะเห็นไหม
หยิบจากเต้าออกมาป่ะคะ
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่เหรออ๋อติดจากไหนฮะ
เดี๋ยวไปหยิบในครัว
อ๋อเอามามาอ่ะอ่ะ
อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเพราะว่าขึ้นเป็นชั้นอสามแล้ว
อ๋อแล้วมาม่ามีเปล่าคะ
ทำไมกลับด้านเขียนเลยค่ะ
มามา มาแกะน้องให้มาแกะให้หนูเลย
อะไรอ๋อไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมาอ่ะเกสไปช่วยส่ง
ไกลๆอยู่ข้างบนน่ะ
ส่งเกสไปช่วยอ่ะยังไงคะวุ่นวายจริงเลยนะคะเนี่ยบ้านหลังนี้ ใช้เขียนเลยเหรอคะ
เขียนเลยค่ะ
อ๋อ อ่าอสองยังปิ้นนะคะอ่าอสามนี่ใช้เขียนเอา แล้วห้องอะไรอะคะ
สามทับสามค่ะ
อ๋อสามทับสามแล้วครับ
สามทับห้า
สามทับสามอย่ามารู้ดีกว่าหมาม้าหมาม้ามีกรุ๊ปไลน์
เอ้า
ตกลงไงครับกาย
ไม่
กายเอามาจากไหนครับเนี่ย
กายอยู่สามทับสามห้องครูออน
อ๋อ โอเคค่ะ
หมาม้ารู้อยู่แล้วอ่ะเสร็จเรียบร้อยนี่ไงเอานมใส่กระเป๋าสองกล่อง
อ่ะ เรียบร้อยยังคะเนี่ย อ๋อใส่กระเป๋า
เอากล่องดินสอใส่ก็เป็นอันเสร็จ
หนักไหมคะ
เรียบร้อย
กินนมถึงสองกล่องทีเดียวเลยเหรอคะ
สองกล่องก็มื้อสายๆกับมื้อหลังเที่ยง
อ๋อ
อืม
เอออ่ะปิดกระเป๋าเหรอคะ
เสร็จเรียบร้อย
เออ
อ่า พร้อมไปโรงเรียนยังครับ
อ่ะ
เฮ้ย
ไหนลองสะพายกระเป๋าให้ดูหน่อยไหมครับเออสะพายกระเป๋าหน่อยครับ
พรุ่งนี้ หนูไปโรงเรียนพรุ่งนี้ไม่ใช่
เออ
สะพาย
เหรอ
ไม่เป็นไรอ่ะ
กระเป๋า โหหนักมากเลย
หนักอะไรดีอ่ะหนักนม
หนักนม
ไม่หนักอ่ะ
อ๋ออ่ะไม่หนักอะครับอ๋อพร้อมไปโรงเรียนแล้วเหรอครับพี่อสามนะครับโอ้โหโอ้โห
อ่ะไปเดิน
โอ้ใจเย็นๆครับโอ้อ่ะก็จบคลิปการเตรียมตัวจัดกระเป๋าไปโรงเรียนของน้องกายนะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนนะบ๊ายบายก่อนทุกคน
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย